อบนะคะ เมนูเด็ดผัด สวัสดีค่ะป้า BamTourKinTiew พากินข้าวขาหมูข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งนะคะแวะมาทานนะคะอยู่ในซอยทุ่งโฮเต็ลซอย1นะคะ ร้านหูกวางนะคะนี่นะคะ เนี่ยนะคะมาจากทุ่งโฮเต็ลนะคะเข้าซอย1มาเลยนะคะ ก็จะเห็นต้นหูกวางนะคะ แวะมาทานกันนะคะ ข้าวหมูกรอบอร่อยมากเลยนะคะ แวะมาทานนะคะเมนูเยอะแยะมากมายนะคะ มีข้าว มีผักอาหารตามสั่งนะคะหมูกระเทียมนะคะ ผัดไทยข้าวหมูแดงไข่เจียวหมูสับนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะข้าวขาหมูผัดกระเพรานะคะ ข้าวหมูกรอบผัดพริกผัดขิงบะหมี่นะคะ ข้าวผัดผัดดอกกระหล่ำวุ้นเส้นราดหน้าคะน้าหมูกรอบสุกี้หมูไก่ผัดซีอิ๊วผัดผักรวมต้มทะเลนะคะ เมนูเยอะแยะมากมายนะคะ ทานได้ตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะคะ ตอนเช้าเปิดกี่โมงนะคะ เปิดกี่โมงนะคะ ตอนเช้า อ๋ออาเฮียกับเจ๊บอก เปิด7 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเลยนะคะ แวะมาอุดหนุนใช้บริการอาเฮียได้เลยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ทานด้วยกันจ้า เมนูนี้เมนูเด็ดนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ น่าทานนะคะ ผัดกะเพราหมูกรอบนะคะ อร่อยอร่อยนะคะแซ่บๆนะคะ อยู่เชียงใหม่และมาทานกันนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เมนูเด็ดผัดกะเพรานะคะ น้ำซุปนะคะ จานเบ้อเร่อเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้า BamTourKinTiew นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แล้วมาอุดหนุนกันเลยจ้า